เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่รวมตัวคนดังในแวดวงสังคมทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับงานแต่งงานทายาทลูกสาวโรงพยาบาลเลอลักษณ์โรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับหนึ่งของเมืองไทย กับงานฉลองมงคลสมรสคุณปาณิศาวิชาชัยทายาทคนโตคุณปิ่นพิศพันธ์นาวาตรีนายแพทย์กิติชัยวิชาชัยผู้บริหารโรงพยาบาลเลอลักษณ์โดยได้จูงมือเจ้าบ่าวพันตำรวจตรีนายแพทย์จิรวีจันทรานุกูลฉลองงานแต่งงานอย่างชื่นมื่นท่ามกลางคนดังจากทุกวงการ โดยบรรยากาศภายในงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความอบอุ่น โดยงานนี้เจ้าสาวได้โชว์แหวนเพชรมูลค่ากว่า 3 กะรัตพร้อมวางแผนไปฮันนีมูนและเตรียมมีทายาทเร็วๆนี้เลยค่ะ
เจ้าบ่าวก่อนก็ได้นะคะ
ดีครับเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่มีความสุข ครับ
ค่ะ
ก็ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่ทำให้มีโอกาสได้พบเจอกับปาร์ตี้นะครับก็วันนี้ผมมีความสุขมากครับผมก็จะทำให้ปาร์ตี้มีความสุขตลอดไป
ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะเพราะว่า ญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเหมือนมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญคือปาร์ตี้จะได้ เหมือนยังไง ก็คือจะได้ใช้ชีวิตคู่กับคนที่ปาร์ตี้รักไปตลอดแล้วค่ะก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
พูดถึงการเตรียมงานวันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ วุ่นวายพอสมควรค่ะก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
สนุก
แต่ว่าวันนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะก็ไม่มีปัญหาเลย
คิดไว้ลืมหมดเลย สวยเกิน
ค่ะ
ใช่ครับ คิดสคริปต์ไว้เป็นหน้าเลยครับ
แต่ความจริงคือรู้หมดแล้วรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์แต่ว่าก็รู้สึกดีมาก <laughs>
ประโยคเดียว
ค่ะ
แต่ก็ตอนนั้นพูดว่าอะไรนะ แต่งงานกันนะ
แต่งงานกันนะแล้วปาร์ตี้ก็ตอบว่าแต่งงานกันเถอะแค่นี้
<chuckles> ใจตรงกัน
เพราะว่าเขาลืมสคริปต์ค่ะความจริงสคริปต์เขายาวมาก
ลืมหมดเลยครับ เตรียมไว้หมด ลืมหมดเลย
อ่ะความรู้สึกคุณแม่วันนี้เลยยังไงบ้างคะคุณปิ่น
ดีใจมากค่ะ ความหวังของพ่อแม่นะคะก็อยากให้ลูกอะมีความสุขแล้วก็มีครอบครัวที่ดีค่ะ ก็ถือว่าแบบ ดีใจมากที่ลูกสาวค่ะก็ได้แบบคู่ครองที่ดีค่ะแล้วก็คืออยู่ในธุรกิจเดียวกันไปด้วยค่ะ ก็แบบก็น่ารักกันทั้งสองคนค่ะจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา มีลูกมีหลานเอาไว้ให้กับ พี่ปิ่นเลี้ยง ค่ะ ก็จะเป็นคนแรกเลยค่ะ เพราะว่าน้องเปียโนก็ยังคุยกันอยู่สองคน
<laughs>
<laughs> ของขวัญก็มีให้แล้วค่ะ มีให้ตอนที่ รับไหว้ค่ะก็
ค่ะ
ให้เพิ่มก็ได้นะคะ
ให้ก็คือให้มาทั้งชีวิตเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าธรรมชาติของตัวเองเป็นคนที่รักลูกมาก แล้วก็รักครอบครัวมากๆค่ะ ก็ทำทุกอย่างก็เพื่อเขาค่ะ เตรียมรับโฉนดที่ดินประมาณ 10,000 ล้านบาทค่ะ <laughs>
เขียนไปในเล่มค่ะ
ค่ะ
อวยพรใช่ไหม
ใช่
ก็ ขอให้ <laughs> ขอให้รักกันตลอดไปแล้วก็ดูแลกันคิดถึงความรู้สึกกันให้มากๆค่ะ
ส่วนตัวสนิทกันมากน้อยขนาดไหนคะ
กับคนไหนคะ <laughs> ไอสาก็สนิทกันค่ะ
กับพี่สาว
ตีกันบ่อยค่ะ
ก็พี่น้องธรรมดาก็สนิทกันแต่ว่าก็จะตีกันบ่อย
เออ
ไม่ถือว่าบ่อย จริงๆอะไม่ถือว่าบ่อยนะคะ
อะ
เวลาไปไหนตั้งแต่เด็กเขาก็จะจับมือกัน
ไม่หรอกปกติ
เขาก็จะจับมือกันแบบ ไปเที่ยวห้าง
พี่น้องปกติ
มีพ่อแม่ไปเขาก็จะจับมือกันก็
ก็รักกันรักกันแบบมันก็ทะเลาะกันบ้างปกติพี่น้องเนาะ
รักกันค่ะ
ค่ะ
ตอนแรก
ทำงาน <chuckles>
ตอนแรกอยากไปยุโรปค่ะ อยากไปอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าด้วยความที่เขางานยุ่งมากก็เลยเดินหน้าไปญี่ปุ่นก่อนละกันเดี๋ยวค่อยหาเวลาปีหน้าไปใหม่
มีการ
ก็ที่เมื่อเช้าก็คุณพ่อก็เอาสินสอดมาให้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ทราบจำนวน100%นะครับ
คุณแม่ก็ยกคืนให้ไปเรียบร้อย คุณพ่อกับคุณแม่ก็ยกคืนให้กับ ทั้งสองคนไปเป็นเพื่อแบบตั้งหลัก ให้กลับคืนไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้
ก็อยากให้ทั้งสองคนนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความรัก แล้วก็ คือจูงมือกันไป ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขค่ะ ไปตลอดเลยนะคะ จะมีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อดทนกันนะคะ แล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ แล้วก็มีความสุขทุกเรื่อง ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็ธุรกิจนะคะ ค่ะ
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 อย่างเจ้าสาวจะสานต่อธุรกิจของคุณแม่ยังไงไหมคะ
ก็ สานต่อค่ะ
เรียกได้เลยว่าเรือรักต้องเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมอันดับหนึ่งของเมืองไทยต่อไปเรื่อย
ก็ผมว่าทุกคนเวลาจะแต่งงานนะครับเราก็พูดได้แต่ว่าผมอะอยากทำให้เห็นเป็นการกระทำมากกว่าแต่ถ้าจะพูดก็คือวันแรกเป็นยังไงอะครับวันต่อๆไปผมก็รู้สึกว่าผมรักคนนี้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่เห็นทางไหนเลยที่จะ ที่จะรู้สึกรักน้อยลงนะครับก็เลยคิดว่าคนเนี้ยแหละเพราะว่าไม่ว่าจะตอนเหนื่อยตอนยากลำบากหรือว่าตอนที่เรามีความสุขผมว่าทุกเวลามันมีความรักอยู่นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ผมตามหามา
ก็ เขาก็น่ารัก เขาเสมอต้นเสมอปลายเขาดีขึ้นทุกๆวัน แล้วเราก็เผชิญปัญหาด้วยกันมาเยอะเพราะฉะนั้นปาร์ตี้คิดว่า เราพร้อมแล้ว ที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน